สวัสดีจ้า วันนี้พามาเคปบางเสร่นะคะ เป็นร้านกาแฟเนาะ ไปค่ะ ดูด้านในกันค่ะ โอ้ พระเจ้าจอชุดเดิมนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งเราจะเที่ยวประมาณสิบที่ได้ สวยเนาะ สวยมากเลย ข้างในสวยมากเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางชายหาดเนาะ ไป ไปสั่งกาแฟดื่มกันดีกว่าเรา
ดื่มกาแฟให้ตาแข็งกันไปเลยครับ
วันนี้เราจะดื่มกาแฟกันให้ตาแข็งกันไปข้างนึงเลยเนาะ ไม่ต้องหลับต้องนอนกันละ
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ย มันเล่นน้ำได้นี่หว่า
เราต้องพักที่นี่
จริงป่ะ อันนี้จะเป็นเคฟเลยนะ จะเป็นแบบเหมือนบังกะโลเนาะ ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม อะไรนะ
ชื่อ
นี่ไง อ๋อ มีสถานที่ถ่ายรูปเยอะมากเลยนะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟกัน ก็จะมีพูลวิลล่านะคะ ตอนนี้ช่างก็จะมาปรับปรุงกันนิดนึงเนาะ นิกกี้ ยูพูดหน่อยสิ แหน สวยเนาะ อันนี้อยู่ข้างๆบ้านเลยเนาะ ขับรถมาจากบ้านไม่ไกลนะ ประมาณกี่กิโลอะจิ๊บจากบ้านเรา
ประมาณ
หก
สามถึงสี่กิโล
สามโลเนาะ สามถึงสี่กิโล นู่นไง บ้านก็คืออยู่ตรงนู้นเห็นไหมที่จอดเรือนะคะ ก็จะเป็นชายหาดบ้านอำเภอใช่ปะ ใช่ป่าวะ
ใช่ใช่มันอยู่ฝั่งนู้นนะ
อ่าฮะ สวยเนาะ คือยังไม่อยากกลับเยอรมันเลยอะ ทำไงดีอะ อยากอยู่ต่อ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องป้องไปเลยนะ สุผู้สุคนเนาะ <laughs> สวยเนาะ สวยมากเลยอะ Cape Point Welcome Cape Point Cafe น้ำใสมากเลยนะ เห็นพื้นเลยอะ เห็นพื้นน้ำพื้นทะเลเลย โอ้โห บรรยากาศดีมากเลย เด็กซุ่มซ่ามมาแล้วหนึ่งนะจ๊ะ เขาให้มากินกาแฟก็จะมาปากแตกในร้านเนาะ โห บรรยากาศสวยงามมากเลยเนาะ บางเสร่นะคะ บางเสร่ เคปคาเฟ่บางเสร่นะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง ตอนนี้เด็กอ้วนก็กำลังจะเลือกแต่ของกินเนาะ จะไม่สนใจอะไรใครทั้งนั้นนะคะ นี่ดูนะดูนะทุกคนว่ามันน่ากินแค่ไหนเนาะ
โกโก้ร้อน
โอ้เลิศ ม็อกเทลม็อกเทลโอ้ย น่ากินมากเลย โอเคเดี๋ยวมีวัฟเฟิลต่อนะคะ
กล้วย
โอ
น่า
ไม่ต้องอันนี้นิ
เด็ก
้
กกี้ไม่แบ่งอันนี้
กล้วยเหรอ
my god
ไม่แบ่ง
อุ้ยนิกกี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวก็ขอลง story หน่อย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
โอเคนะคะ วันนี้ก็
ตรงนั้นเอาออกมันสวยกว่าแบบนี้
เอาภาพสวยๆแบบนี้มาฝากเนาะ เคฟ คาเฟ่เคฟบางเสร่นะคะ
ลงกว่า
กับบรรยากาศ
ลงกว่า
คือลงก่อนลงก่อนไว้ลงก่อนลง
สวยๆ
มันต้องถ่าย
ก่อนลงก่อน
ใครว่างมาได้นะคะ
ตรงนี้ถ่ายตรงนี้ถ่ายแบบนี้
สวยมากเลย
แบบนี้มึงติดตีนมะเหมี่ยวมาดิ
ใช่
อืม
เอาใหม่ดิงั้นก็เอาใหม่ดิ
สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ บ๊ายบายขอบคุณทุกการรับชมค่ะ
กินแล้วนะ